All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
อุ้ยอุ้ย creeper จัดการก่อนเจ้าเย เรียบร้อย เฮ้ยหลบ skeleton โอ้ย หลบแน่นหลบแน่นโอ้ยรีบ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 หลบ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  เรียบร้อย โอเคเราได้มาแล้วต่อไปเราจะรีบฆ่ามันเลย แมงมุม แมง โอเคได้แล้ว อุ้ย แต่เราหลงนี่หว่า เราต้องรีบ ฆ่าเจ้าคนโอ้ยเอ้ย โอ้ตาย โอ้โห กี้ตายนะครับ เดี๋ยวเราโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดประตู ตอนนี้ โอ้ โอ้ โอเคครับปีศาจเริ่มผีเข้ามาแล้ว รีบเก็บของอะไรก่อนเร็ว รีบเปิดหีบแล้วก็เราเก็บเนื้อเก็บเนื้อหมูให้หมดนะ หรือหมดอยู่อยู่ที่ห้าสิบแล้วโอเค ก็ ลืมเดี๋ยวเริ่มเริ่มเก็บของอะไรให้หมดก่อน อุตส่าห์นี่เก็บของอะไรมาหมดแล้วนะ นี่นี่อุตส่าห์จะ ผมยังเป็นชุดเกราะเหล็กอยู่อะ ตอนนี้ผมยังได้เป็นชุดเกราะเหล็กอยู่อะ แล้วก็เราเก็บอะไรไว้ก่อน หนึ่งนะ โอเคนะครับไม่มีอะไรทุกคน โอเค โอ้ ตายแล้วต้องเตรียมโล่ซะแล้ว ไม่ไหวจริงๆโอเค ทุกคนครับโอ้ยมาดิ มาดิมาดิมาดิไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก มาดิมาดิ โอ้ย ผมจะขอบคุณให้คุณ อุ้ยโล่จะพังก่อนแหละโอ้ยไม่ทัน เฮ้ยโล่ครับง่ายนะคืออย่างหนึ่ง โอเคเรียบร้อยได้แล้ว ไอเยโพไอเยโพมึงจะให้กูตายหรือไง เยโพ ไอเยโพ ไอเยโพเออตายซะเถอะเยโพ อุ้ยอุ้ยยาพิษ อุ้ยยาพิษยาพิษ อุ้ยจะตายอยู่แล้ว ตายแล้วโอ้ย โอ้ย ต้องรีบเข้าบ้านก่อนเลยนะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยโอ้ย ผมก็ต้อง โอเคไม่ไหวแล้วโดนแม่มดปายากี้มีแม่มดด้วยนะครับเราได้น้ำตาลวะ เราจะเก็บของอะไรไว้ก่อนดีกว่า ของเรา เราต้องรีบนอนก่อน โอ้ย นอนก่อนละเก็บไว้ เก็บเอาไว้ เดี๋ยวชุดเกราะที่จะป้องกันให้ศัตรูนะครับ เราไปขุดเหมืองดีกว่านะครับแล้วก็เอาพบดาบไปด้วย ป้องกันศัตรู นี้ข้าวเลยเริ่มปลูกใหม่แล้วนะครับเพิ่งข้าวโตแล้วฉันเห็นสองตาเลย เฮ้ย ตอนนี้นะครับทุกคน พี่ก็จะได้ หลายอย่างนะครับพี่ได้หลายอย่าง ตอนนี้นะครับพี่ก็จะมองเห็นได้ไกลๆแล้วนะครับ เหมือนว่า จะเริ่มสร้างตรงไหนดีครับบ้านผมก็อยู่ตรงนู้นด้วย ในใจผมก็อยากจะเอาปลาแซลมอนก็ไปกินนะ อยากได้อ่ะ ผมต้องการปลาแซลมอนอ่ะ ต้องการปลาแซลมอน เรียบร้อย คืออันนะ ตาต้องการปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาหารลดลง เราต้องกินไหมก็ต้องเอาอาหารไปด้วยว่ะสำหรับที่เราต้องกินอ่ะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ขุดไปก่อน ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอเค มาแล้วก็เจอถ้ำเลยนะครับ เฮ้ยเจอเหล็ก จุดทอดไปก่อน ป้องกัน เมื่อศัตรูจุดทอดไม่หมด อ้าว โอเค เราจุดไม่หมดแล้วนะครับ ผมก็จะได้ แต่ ได้ยินว่า เด็กเวรุษโอ้ย เสียงอยู่ไหนอ่ะ แล้วก็กลับไปลงเหมืองต่ออีก โอเค เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ เสียงมาจากข้างล่างเหรอ ไปดีกว่า ก็ไม่มีอะไรนี่ แล้วเสียงมาจากไหนวะ เหมือนศัตรูจะมาถึงวะ เฮ้ย เสียงอะไรมาจากไหนอะ โอ้ย อาหารเริ่มกินกินอาหารก่อน โอ้ไม่มีอะไรนี่ ปกติดีว่าเราต้องไปหาเหล็กก่อนเร็ว เพราะว่าเจอเหล็กแล้ว โอ้ โอเค โอเค ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องรีบไปก่อน ไม่มีเวลาแล้ว โอเค เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ เราต้องขุดไอ้นี่หมดก่อนนะ เพราะว่า นี่ นี่เราขุดแต่ถ่านเหรอ <laughs> เราไม่ได้ได้อะไรเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยดาบแม่งเริ่มจะพังแล้ว ทุกคน เราต้อง อะไรให้หมดก่อน โอเค เริ่มจะมีสะสม ไม่รู้จะขุดถ่านมันทำไมวะ อืม น้องต้องรีบขึ้นไปดีกว่านะ ตอนนี้เราหาอะไรไม่เจอ เฮ้ย กินั่นอะไรอะ เฮ้ย นี่มันภูเขา นี่มัน โอ้น้ำแข็งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหลงทางไหมเนี่ย ต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเราช้าเกินไปสำหรับเรา โอเค เรารีบไปก่อนเลย เราจะไม่ เสียเวลาสำหรับเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ บัวนี้ โอเค คาบัว คาบัวไปแล้ว ขออาหารหน่อย เจ้าบัว โอเค นี่เจ้า นี่เจ้าหมู เจ้าหมู โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนว่า เราต้องรีบ ทำอะไรให้เยอะๆหน่อย ตอนนี้ <laughs> เราหลงแล้ว โอ้ย อาหารจะลดลงอ่ะ อู้จะตายแน่นอนเลยอ่ะ สำหรับเราอ่ะ เมื่อกี้เห็นน้ำแข็งด้วย แรก โอ้ ตอนนี้เราหลงทางแล้ว ผมว่า มาไกลกว่าเดิมอีก รีบหาบ้านให้เจอว่ะ หลงหลงแล้ว ตอนนี้ เราหลงมาตลอดเลย อยู่ที่ป่านะครับ ทุกคน น้องๆ น้องๆครับ ถ้าอยากจะให้พี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Minecraft เอาชีวิตรอดจาก หนึ่งร้อย วันก็ เดี๋ยวพี่จะทำอีกนะ โอเค เอา นี่เรามาจากตรงเหมือง อุ้ย ต้องว่ายน้ำไปอ่ะ โอ้ย โอ้ เรามาจากทางนี้ ไป เราก็ จุดท็อตเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่ เหมืองก็ยังไม่มีเลยนะครับ มืด ตอนนี้ผมว่าต้องรีบเข้าบ้านก่อน เพราะว่าแถวนี้ยังไม่มี monster อะไรเลยนะครับ โอ้ หมูก็มีนะ โอเค เราต้องรีบค่อยๆไปนะครับ ดีเจ้าหมู ขอหั่นชิ้นๆหน่อย โอเค โอ้ย เราโดนช้ามากเลยทุกคน พี่เดินช้ามากเลยนะ สำหรับเราอะ หมูหันไว้อยากทำหมูหันกิน โอ้ยอาหารลดลงมันไม่ไหวจริงๆเราหลงทางไปจริงๆเฮ้ยเจอบ้านแล้ว นี่ไงบ้านเรา เราต้องรีบไป นี่คือบ้านเรา บ้านเรา โอ้เรามาถึง นี่นี่เกือบจะหลงทางแล้วนะอุตส่าห์เนี่ยโอ้ ข้าวหมูหันนี่ขอจะทำหมูหันหน่อย โอ้ย ผมจะกินอาหารหมดแล้ว เกมไม่ได้กินอะไรมาเลยลืมกินอาหารก่อนเลย ไป เรารีบไปกินก่อน โอเคอร่อยเรียบร้อย สุดยอด อาหารของเรา อาหารของพระเจ้าโอ้ ก็โหเอาอะไรมาเนี่ยขน และเอาดินมาทำไมเนี่ย ขอไปวางดินไว้ตรงนั้นก่อน อุ้ยจะมืดแล้วว่ะ เดี๋ยวเริ่มวางวางของแล้ว อุ้ยอย่าลืมไปมีชุดเกราะอยู่ ตอนนี้เรายังไม่มีหมาเลี้ยงอยู่นะ โอ้ยไปก่อน โอ้โห นี่นี่เอาบล็อกไว้ข้างนอกเลยเหรอ โอเคโอ้ คือผมหาเพกบล็อกไม่เจอนะครับผมก็ต้องแบบ หาในใจตัวเองเพื่อ โอ้เสียงน่ากลัวชิบหายเลยโอ้ โอ้ยแต่เสียงน่ากลัว แปลกใจวะ อุ้ยซอมบี้มา ต้องได้เวลาแล้วสิ ไปเลย ซอมบี้มาใช่ไหมผมก็ไม่ขอบคุณหรอกผมจะเอาจริงแล้ว ผมรีบอกเหล็กเลยอ่ะ โอเคแล้วเราก็เอาท็อตไป เก็บขุดขุดหินอะไรหมดเลยแล้วเอาท็อตไป ให้แล้วก็ เรารอนอนก่อน